แน่ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Crypto Man อีกครั้งนะครับ ช่องที่จะย่อยข่าวคริปโตเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ เหมือนเพื่อนมานั่งคุยกัน จำกันได้ไหมครับ กับมหากาพย์ Terra LUNA ที่เคยสร้างทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตาให้กับพวกเรา ชื่อของ Do Kwon ผู้ก่อตั้งโปรเจกต์กลับมาเป็นประเด็นร้อนในหน้าสื่ออีกครั้งครับ ล่าสุดศาลที่นิวยอร์กมีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในคดีของเขา แล้วหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามที่น่าสนใจมากๆว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่า Do Kwon พ้นผิดขึ้นมาจริงๆอะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเหรียญ LUNC และ USTC ของพวกเรา วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบหมดเปลือก ตั้งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในศาลจนถึงการวิเคราะห์สถานการณ์ what if หรือถ้าเกิดว่าที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ และนะครับโอเค มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนเลย อัปเดตล่าสุดจากห้องพิจารณาคดี เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมาที่ศาลนิวยอร์กเนี่ยเขามีการประชุมคดีของ Do Kwon กันครับ ต้องบอกก่อนนะว่านี่ยังไม่ใช่การตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิดนะ แต่เป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม วางแนวทางของคดีเฉยๆ แต่ในการประชุมครั้งนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆโผล่ขึ้นมาครับเพื่อนๆ ผู้พิพากษาเนี่ยเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า พระราชบัญญัติ GENIUS Act GENIUS Act คืออะไร พูดง่ายๆมันคือ ร่างกฎหมายฉบับใหม่ในอเมริกาที่กำลังจะเข้ามาจัดระเบียบเหรียญ stablecoin โดยเฉพาะเลย ซึ่งตอนนี้มันก็ผ่านวุฒิสภาไปแล้ว เหลือแค่รอสภาผู้แทนอนุมัติ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Do Kwon เกี่ยวเต็มๆเลยครับ เพราะหนึ่งในข้อหาหนักของเขาคือการฉ้อโกงหลักทรัพย์ security fraud ซึ่งกลตสหรัฐหรือ SEC เนี่ยเขามองว่าเหรียญ UST มันเข้าข่ายเป็นหลักทรัพย์ แต่ถ้ากฎหมาย GENIUS Act นี้คลอดออกมา มันอาจจะเปลี่ยนนิยามไปเลยว่า stablecoin แบบ UST เนี่ยไม่ใช่หลักทรัพย์ มันเหมือนกับเรากำลังจะแข่งวิ่งกันอยู่ดีๆ แล้วกรรมการบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคนกำลังจะมีกฎกติกาใหม่ออกมา อาจจะต้องเปลี่ยนลู่วิ่งกันอะไรแบบนั้นเลยครับ การที่ผู้พิพากษาพูดถึงเรื่องนี้ ถือเป็นสัญญาณที่น่าจับตามากว่า ทิศทางของคดี อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตทำให้ทีมทนายของ Do Kwon มีช่องให้สู้ในข้อหานี้มากขึ้นนั่นเองครับ โอเค ทีนี้มาถึงคำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด คำถามที่อาจจะทำให้ชาว LUNC หลายคนใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ ถ้าเกิดปาฏิหาริย์ Do Kwon พ้นผิดในคดีอาญาขึ้นมาจริง ๆ อะไรจะเกิดขึ้นกับ LUNC และ USTC ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังเป็น 2 มุมนะครับ มุมแรก มุมมองเชิงบวก หรือที่เขาเรียกกันว่า bullish แน่นอนครับ เพื่อนๆ ถ้าข่าว Do Kwon พ้นผิดออกมาจริง ๆ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือราคามันจะพุ่งครับ LUNC กับ USTC อาจจะเขียวแบบยกแผงเลยในระยะสั้น มันเป็นเรื่องของ Market Sentiment ล้วนๆ 1 คือ Relief Rally เหมือนยกภูเขาออกจากอก ตลาดจะมองว่ามลทินที่ร้ายแรงที่สุดของโปรเจกต์ได้ถูกลบล้างไปแล้ว 2 คือแรงเก็งกำไรนักลงทุนสายซิ่งจะรีบกระโดดเข้ามาในตลาดทันที เพื่อเก็งกำไรจากข่าวดีนี้ มันเหมือนกับเป็นการปลดล็อกพันธนาการทางกฎหมายที่ล่ามเหรียญนี้เอาไว้ทำให้ชุมชนมีกำลังใจที่จะเดินหน้าพัฒนาโปรเจกต์ต่อไปได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อนฟังมุมที่ 2 ก่อนครับ มุมของโลกแห่งความเป็นจริง ถึงแม้ว่า Do Kwon จะพ้นผิดในคดีอาญานะครับ เราต้องไม่ลืมความจริงที่เจ็บปวด 2-3 ข้อนะครับ ข้อแรก การพ้นผิดไม่ได้แปลว่าความเสียหายกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ไม่เคยเกิดขึ้น เงินของนักลงทุนที่เสียไปมันไม่ได้กลับคืนมานะครับ ความไว้วางใจที่พังทลายไปแล้ว มันสร้างกลับมายากมากๆ ข้อที่ 2 อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ในคดีแพ่งที่ SEC ฟ้องเนี่ยศาลตัดสินไปแล้วว่า Do Kwon และ Terraform Labs มีความผิดฐานฉ้อโกงนักลงทุนนะครับคำตัดสินนั้นยังอยู่นะ การพ้นผิดในคดีอาญาที่มีมาตรฐานการพิสูจน์สูงกว่า ไม่ได้ลบคดีแพ่งทิ้ง และที่สำคัญที่สุดนะครับ การพ้นผิดของ Do Kwon ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหากลไกพื้นฐานของ UST ที่มันเคยหลุด peg นะครับ การจะทำให้ USTC กลับไปที่ 1 ดอลลาร์ได้เนี่ย มันต้องอาศัยการทำงานหนักของชุมชนล้วนๆเลยไม่ใช่แค่ข่าวดีเพียงข่าวเดียวนะครับ งั้นสรุปแล้วมันยังไงกันแน่CryptoMan สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ ข่าวการพิจารณาคดีล่าสุด ถือเป็นแสงริบหรี่ที่ปลายอุโมงค์สำหรับชาว LUNC เพราะมันมีตัวแปรใหม่อย่าง Genius Act Pro เข้ามาให้พอได้ลุ้นกันทางด้านกฎหมาย และถ้า Do Kwon พ้นผิดจริง เราจะได้เห็นราคา LUNC และ USTC พุ่งทะยานในระยะสั้นอย่างแน่นอน จากแรงเก็งกำไรและข่าวดี แต่ในระยะยาว อนาคตของเหรียญนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Do Kwon คนเดียวอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันขึ้นอยู่กับพลังของชุมชนล้วนๆเลย ว่าจะสามารถพัฒนาโปรเจกต์ สร้างการใช้งานจริง และแก้ปัญหาพื้นฐานที่เคยเกิดขึ้นได้สำเร็จหรือไม่ การพ้นผิดของเขาอาจเป็นเหมือนการติดจรวดให้กับราคาในระยะสั้น แต่เชื้อเพลิงที่จะทำให้จรวดลำนี้ บินต่อไปได้ไกลแค่ไหน อยู่ในมือของชุมชน Terra Classic ทุกคนครับ และนี่ก็ทั้งหมดในวันนี้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ คิดว่า Do Kwon จะรอดไหม แล้วถ้าเขารอด LUNC จะไปถึงดวงจันทร์ได้อีกครั้งหรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับ อยากอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าชอบการวิเคราะห์ข่าวคริปโตแบบเข้าใจง่ายๆ สบายๆ สไตล์เพื่อนคุยกันแบบนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง CryptoMan ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญในโลกคริปโต แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ